วันนี้กลับมาเช่นเคยกับ พีเจทอยไม่ทำนานละ ก็ ไม่ต้องพูดอะไรมาก แกะเลยจบ นี่ฮะ ได้มาแล้ว เป็น ของค่าย Inart นะฮะ เป็นตัว1:12ก็ เป็น Black Myth Wukong ชื่อว่า The Destiny ฮะ ไม่รู้สักอันเนี่ย วันนะฮะแล้วที่อย่าง Destine วันก่อนแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวเราก็ ไปหาแล้วเดี๋ยวมาบอกให้อีกทีว่าชื่อจริงว่าชื่ออะไร ไม่มั่นใจ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีให้อัดวิดีโอตอนแกะ ซึ่งเราก็อัดอยู่ แล้วก็เป็นคำเตือน แล้ว เปิดมาแล้ว เจอกล่องนึงเหมือนกันเป๊ะ เป๊ะทุกอย่าง มีชั้น มาแล้วกล่องจริงสักที ชึบ เหลือแค่นี้ ตอนแรกกล่องเท่านี้เหลือเท่านี้ หายไปครึ่งหนึ่ง เนี่ยครับข้างหน้าเป็นเขียนว่า Black Myth Wukong นะเป็นชื่อเกมใช่ไหม ข้างหน้าเป็นชื่อ The Destiny The Destiny อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ Destiny One นะฮะ ข้างบนเป็นชื่อ Queen Studio กับ Inart 1.2 ด้านข้างก็ Inart 1.2 Action Figure Max G 0002 คำเตือนตามว่าคำเตือน ไป speedrun เลยแกะให้ต่อ เนี่ย มาแล้ว ไม่เป็นไร นี่อ่ะ น่าจะมาคู่ตัวนั้นแน่เลยแต่เดี๋ยวไปหยิบให้ เอาเนี่ย มีสองชั้น อ่ะชั้นที่เก็บเป็นหนึ่งตกตรงไหน มีสามชั้นเลยเหรอ โอ้โห
นี่ด้วย
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็น premium version นะฮะ นี่ อ่ะ เพิ่งเห็น นิ้วโป้งมือ แล้วก็มีชั้นที่สามเอ้ยชั้นที่สอง มีสามชั้นเดี๋ยวชั้นแรกก่อน นี่นะฮะได้มาแล้ว มาดูนี่กันเลย Wukong เราไม่อ้อมค้อมอะไรเยอะมาก ก็อย่างแรกที่เห็นนะตรงเท้า จุดไหนอะตรงเท้านะฮะนี่มันจะเป็นนี้ปกติมันจะขยับได้แค่ด้านหน้าใช่ไหมแต่นี้ไม่ อันนี้ขยับข้างหน้าใช่ไหมแล้วมีตรงนี้อีกนิดนึงนิ้วโป้งเห็นไหม แต่ว่าสามารถใช้นิ้วโป้งด้วยเท้าได้ นี่ นิ้วโป้งเท้าสามารถลงได้ เป็นเท้าลิงเลยใช่ไหม นี่ขึ้นลงได้ขยับได้ สองข้าง นี่ เราก็จะตั้งท่าเยอะขึ้น อาจจะแบบเกาะต้นไม้ได้ ตัวนี้ก็เป็นแบบพลาสติกแข็งงอขาได้อย่างนี้ นี่ ฝืนหน่อย ตรงนี้เป็นผ้า นะฮะ ข้างในตรงนี้เป็นลวด ก็จะแบบว่าดัดงอค้างได้ นี่ ตรงนี้เป็นพลาสติก ที่เหลือเป็นพลาสติกยางอะไรอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นยาง แล้วก็พลาสติกอ่อน แต่รู้สึกเป็นยาง เนี่ยแขน มีมือ อ่ะ มี5 นิ้ว หน้าเนี่ยเหมือนรามเกียรติ์เลย นี่ใส่หน้ากากอะใช่ไหม มีเขี้ยวด้วย ชึบ นี่ อันนี้ก็เป็นเกาะนะ detail ก็ดีนะ ดูดิ detail แต่อย่าง สวย สวยแหละ นี่ก็มีหางด้วย ซึ่งหางเนี่ยแบบว่า เป็นไงเลยด้วย หางขยับได้ เราว่าขยับได้ด้วย จะลองดูหางขยับได้ไหม อ๋อขยับไม่ได้เยอะแฮะ ก็คือมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละหาง ซึ่งเราก็จะขยับสามารถขยับท่าได้เยอะเลย เท้าก็จะแบบขยับดัดได้เยอะๆ นี่ โอเค ต่อไปก็เป็น หัวอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่คือถอดหน้ากากแล้ว นี่กลายเป็นลิงเรียบร้อย มีแบบตาหน้าจมูกปกติ นะ มา ต่อไปเป็น อะไรดี เนี่ย หยิบกัน มีอันนี้มาเป็นไม้มาด้วยกันนะฮะ อันนี้จะเป็นไม้กระบองสั้นสุดใช่ไหม แล้วตรงนี้จะเป็นที่ต่อ เขาจะมีอันนี้มาให้ เขาจะมีอันนี้มาให้ อันนี้จะเป็นแบบสั้นใช่ไหม เราก็ทำการใส่เข้าไปปุ๊บ ค่อยๆใส่ มันจะมีล็อกอยู่ เห็นไหมตรงเนี้ย ล็อกใส่ไปข้างใน มันจะแน่นเลย เอาประมาณนี้ก่อน ไม่ต้องแน่นมาก เอาให้เห็นว่าเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือสั้นแล้ว แต่ถ้าปล่อยยาวอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่แบบยาว แค่กระบองตัวกระบองมันก็ยาวแล้ว ติดนี้เข้าไปอีก ยาวกว่าเดิมอีก ดู โห นี่ นี่ มันก็จะถือ มันก็แบบว่าวางแล้วก็ปีนอะไรอย่างนี้ ไป ลองดูดีเทล ลองดูที่หัวมันก่อนก็ได้ สองอันเหมือนกันนะ ดีเทลเขาก็ทำมาสวย แล้วก็มีเป็นกระบอง อันนี้เป็นแบบสั้น ก็คือแบบยาวอ่ะ แต่แบบยาวคือยืด อันนี้คือยังไม่ยืด ก็ปกติเลย ไม่มีอะไรมาก นี่ เหมือนกัน เป๊ะ แต่แค่ขนาดไม่เหมือน เนี่ยลองเทียบดู ห่างกันเยอะมากเลย โอ้โห โอเค ต่อไปเป็นอ c เซสซอรี่ของตกแต่งนิดหน่อยนะคะ มี3อัน มีอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นของแต่งใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำเต้า มี2อันนะฮะ นี่ ตรงตัวเนี่ยมันจะมีที่ห้อยให้อยู่ข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะ นะ ถือ สามารถเอาไว้ติดข้างหลังก็ได้ หรือไม่ก็ให้มันถือได้นะฮะ จะมีมือถือให้อยู่ มีที่ไว้ให้ถือ ใช่ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นส่วนที่มีเยอะสุด อันนี้เป็นมือ มีทั้งหมด 12 อัน 6 คู่ 6 แบบ อันนี้เป็นแบบแรกเอาไว้ถือกระบองนะฮะ มีถือกระบองประมาณ2แบบ <coughs> อันนี้ถือกระบองสองข้างเหมือนกัน แล้วก็เป็น อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรวาร์ปอะบินอะไรเงี้ยใช่ไหมนิ้วชี้เงี้ยนิ้วชี้เงี้ย ชี้เงี้ย นี่ ในกล้องเห็นไหม เป็นงี้ แล้วก็เป็นถือกระบองอีกแล้ว ตอนนี้ถือกระบองแบบกลมเป๊ะเลย เห็นไหม เห็นป่ะ ต่อไปเป็นกำมือกำหมัด แบบเป๊ะๆ ไม่มีช่องใดๆ นะฮะ อย่างนี้เป็นมือแบบอ่อนมาหน่อยก็ถือน้ำเต้าได้ มือประมาณเนี้ยใส่ไป แล้วก็เป็นอันนี้กว้างขึ้นมาหน่อย ก็น่าจะเอาไว้ ถือน้ำเต้าใหญ่เหรอ หรือไม่ก็ไว้ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันตอนระหว่างในขั้นตอนต่อไปเผื่อจะมีบอก อันนี้ก็คือชั้นแรกทั้งหมด มีมือ มีไม้ มีตัวแล้วก็มีหัวของตกแต่งนะ ชั้นที่2เนี่ยจะเป็น ดูกัน ค่อยๆเลื่อน นี่ อ่ะ ต่อไปชั้นที่2เป็นอันนี้เป็นขาตั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรแปลกกว่าอื่นหรือเปล่า ไม่มีแล้วก็ไปใช้ต่อไปอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ อันนี้เป็นตัวฐาน หลบนิดนึง เดี๋ยวจัดให้ใหม่ นี่เป็นฐานใสๆใสมาก อันนี้เป็นที่คีบแบบยาว สูงมากดู ก็เท่านี้ตัวแค่นี้ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ต่อสูงขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นแบบรองเราว่าไว้สำหรับกระบองอะไรอย่างนี้ นะฮะ มีอันนี้ไว้ให้งอ นี่สามอันนี้จะประกอบกันได้ ก็อาจจะมาต่อนี้ มาต่อนี้ อันนี้ไปต่อนี้อะไรเงี้ยเราต้องมาคิดเอาเอง ก็จะต่อไหนนะไว้ตกแต่งท่า ในคู่มือจะมีเขียนไว้อยู่ตกแต่งไงเขามีเป็นนี้เห็นไหม เขาแต่งแล้วอันนี้แบบว่าต่อเพิ่มเข้าไปอีก มันก็จะสูงขึ้นไปอีกนี่เขาก็จะให้ดูนี่สูงนี่แล้วเขาก็แบบปีนมาให้เราเห็นไหม ซึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเปิดมาปึ๊บ เปิดมาเดี๋ยวเปิด นี่อันนี้เป็น ของพรีเมียมนะฮะที่เป็นเฉพาะแบบพรีเมียมเท่านั้นจะมี นี่อันนี้ก็เป็นแบบ standard จะมีแค่2ชั้นแต่นี่แบบพรีเมียมจะมีอันนี้มา ชิ้นเพิ่มเข้ามานะฮะสอง สามชิ้น ซึ่งก็เป็นที่ใส่กระบองเพิ่มเข้ามาจะเป็นตอนฟาดนะเห็นไหมอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ฟาดแดงๆเท่มากเลย แล้วก็ใส่ไม้กระบองเข้าไปสมมติเป็นนี้ปึ๊บติดนิดนึงพอไม่ต้องติดเยอะ เบาๆนี่มันหน้าตาก็จะประมาณนี้ใช่ไหม เราก็ให้ถืออาจจะตีอันเดียวก็ได้ตีอันเดียวนี้ปึ๊บนะปึ๊บนี่เอฟเฟกต์เหมือนซาดิสเลย นี่ส่วนนี้เป็นฐานมาให้ ไม่แน่ใจว่าใช้กับอะไรแต่เป็นฐานเล็กเล็กกว่าอันตะกี้ นะฮะนี่ลองดู detail นี่มันจะเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวป้าลองดู เหมือนเป็นไฟเหรอหรือสักอย่างอะแล้วฟาดแรงๆอะ ไม่เคยเล่นในเกมมาแล้วไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ มา ก็เดี๋ยวลองจัดท่านะฮะแล้วเดี๋ยวลองเทียบขนาดดู แล้วเดี๋ยวให้คะแนน วับนะฮะตั้งท่าไปนิดนึงไม่ได้ตั้งเยอะแต่ว่าแบบตั้งใจให้มันแบบว่ามันขึ้นมาใช่ไหมแล้วมันก็เคลื่องอันนี้หมุนหมุนหมุนลงมา แต่ไม่ได้ตั้งดีมากขายังดูไม่ได้ก็ไม่ได้ติดน้ำเต้าเท่าไหร่นะเพราะว่า มันติดแล้วมันหนีบตรงนี้ยากก็เลยไม่ติด แต่ท่าก็ไม่แย่นะตั้งไม่ยากมากด้วย ก็ขยับได้ง่ายๆเลยนี่ รวมๆว่าเท่นะฮะนี่ส่วนอันนี้เอฟเฟกต์เนี่ยเท่เลย มีอันนี้ต่อเข้ามาอีกคือแบบว่า มันทำได้ทุกอย่างมากเลยอันนี้เราจะเอาแท่งนี้มาต่อตรงนี้ให้นี่สูงขึ้นอีกก็ได้จะเอาตรงนี้ให้มันสั้นลงมาใส่ตรงนี้ก็ได้โห เยอะแล้วมีอันนี้มาช่วยทำให้มันอยู่นะฮะไม่งั้นมันจะล้ม อันเนี้ย มาเดี๋ยวเรา มาลองเทียบ ดูนะฮะ ว่ากับตัว1ต่อ2อีกตัวหนึ่ง ในคลิปที่แล้ว เป็นยังไง นี่ มันชื่ออะไรอะ
ชูบาเจีย
เรียกไอหมูแล้วกันจำไม่ได้
เตอโป๊ยก่าย
ตือพุไก่ ไอหมู ไออัง นี่ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่าตัวปกติมันเตี้ยแล้วนี่ เดี๋ยวลองวัดดูปึ๊บ ยืนตรงเลยยืนตรงชึบ ชึบชึบ ชึบ หลังตรงนิดนึงปึ๊บ ได้อยู่นี่อ่ะประมาณนี้ คนละครึ่งเลย นี่ครึ่งหนึ่งนี่ครึ่งอีกเกินครึ่ง สองเท่านี่ครึ่งหนึ่ง โอ้โห แตกต่างกันมาก ลองดูความแตกต่าง นี่ พยายามเสร็จแล้ว ถ้าเป็นไอ้ฮังก็คง อ่ะลองฮังดูฮัง ลงไปลงไปก่อน ตัวฮังก็ประมาณพอๆกันเลย ฮังจะสูงกว่านี้นึง แต่ถ้าตัวนี้แบบตั้งตรงขึ้นมาอีกนิดนึงก็น่าจะสูงกว่าสูงพอๆกันแหละ นี่นะสองตัวนี้พอๆกันใช่ไหมส่วนตัวนี้ครึ่งหนึ่ง เนี่ยเอวพอดี โอ้โห นะฮะ ซึ่งก็พอวัดเสร็จแล้วก็ได้เวลาให้คะแนน ผมให้สัก ก็ให้สัก9 เต็ม 10แล้วกัน 9.5 เต็ม 10เลย มันก็ไม่ได้แย่แต่คิดว่ามันน่าจะ มันไม่รู้ว่ามันไม่ได้มีข้อเสียนะแต่มันรู้สึกแบบตั้งท่ายากนิดหน่อยอะขามันน่าจะงอได้กว่านี้นิดนึงอะ มันงอได้แค่นี้ น่าจะงอได้มากกว่านี้แล้วแบบว่าหางน่าจะขยับนิดหน่อย อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นแบบดัดอะไรเงี้ยคือแบบว่า ยังตั้งท่าได้ดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะแล้วก็ไม่ได้ตั้งง่ายมากด้วยมันตั้งยากอยู่ แต่คือรวมๆแล้วก็ชอบนะก็เท่ดี แต่มันยังรู้สึกแบบ ไม่ชอบมากอะมันยังไม่ได้ภูมิใจขนาด 100% อะ มันยังมีรู้สึกแบบแปลกอยู่อะยังแบบเนี่ยเห็นข้ออะไรเงี้ยข้างในเนี้ยแบบเรียบๆเลยอะ เนี่ยก็ไม่ได้เนียนมากขนาดนั้นแต่ก็สวยแหละ ก็ให้สัก 9.5 เต็ม 10 นะฮะ ไป ก็ถ้าชอบคลิปนี้เปิดสักหน่อยไป ยังไม่ได้เขียนใหม่เลยนี่หว่า ไปเดี๋ยว แค่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปต่อไปไปเลยติดตามบ๊ายบายเดี๋ยวจะเขียนใหม่ละ